ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ผู้รับการประเมิน นายสุเทพ เวียงทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ ผลการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ครูมีการพัฒนาสื่อ เทคโนโลยีการสอน และมีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างสม่ำเสมอ ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ ได้มีการกำหนดเป้าหมายให้ผู้เรียนมีทักษะ 3R8C ในศตวรรษที่ 21 ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีเครือข่ายในการพัฒนาผู้เรียน โดยร่วมมือกับผู้ปกครอง พัฒนาผู้เรียนภายใต้แนวคิดนโยบาย เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนที่อยู่เป็นห้องเรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ ส่งเสริมให้โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือ ให้คำปรึกษาด้านการจัดการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเข้าร่วมอบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพผู้บริหาร และได้นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง สนับสนุนบุคลากรเพื่อการพัฒนางานในองค์กรอย่างต่อเนื่อง ผลงานอื่นๆ นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับการเปรียบเทียบ ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2568 นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ ได้เสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 เรื่อง การพัฒนารูปแบบภาวะผู้นำครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ โดยมีผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังดังนี้ ครูร้อยละ 95 มีภาวะผู้นำด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การดำเนินงานเพื่อสนองนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ ภายใต้การนำของนายสุเทพ เวียงทอง โรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อสนองนโยบายและจุดเน้น สพฐ ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้ นโยบายที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ นโยบายที่ 2 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย นโยบายที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย นโยบายที่ 4 ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น นโยบายที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นโยบายที่ 6 จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นโยบายที่ 7 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ นโยบายที่ 8 สร้างเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา นโยบายที่ 9 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา นโยบายที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายที่ 11 ลดภาระนักเรียนผู้ปกครอง นโยบายที่ 12 พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประหยัด ประโยชน์ โปร่งใส และตรวจสอบได้ นายสุเทพ เวียงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหูกวางราษฎร์ผดุงวิทย์ ได้ประพฤติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา มุ่งทำประโยชน์ส่วนรวม และยึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในวันนี้ ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณครับ